สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าพอกันคือเก่ามองเก่ามองนี้เนาะค่ะเนาะคือเก่าคือเดิมจากกับช่องขวัญkmnShow <laughs> อ้าวพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาแซ่บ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 เนาะจ้ะเนาะทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวงเนาะจ้ะเนาะมามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะกินแซ่บโชว์เนาะจ้ะเนาะเมนูวันนี้นะคะก็ได้ตำแตงจ้าเผ็ดควันออกหู <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เอ้าส่วนประกอบมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะกะสิมีตำแตงนะจ๊ะเนาะกันเนาะแล้วก็เส้นขนมจีนเนาะเส้นขนมจีนเนาะค่ะเนาะพอให้ทองบอ แสบทองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผักสลัดนะจ๊ะผักสลัดนี่ขวัญหั่นเป็นฝอยๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะมีผัก มะเขือเนาะค่ะเนาะมะเขือลายคือเกาจ้ามะเขือม่วงจ้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะแตง <laughs> โด โด
โย
นี่ค่ะแตงก็จะเนาะเอาแตงสดๆมาชูด้วย <laughs> แล้วก็มีไก่ย่างเนาะค่ะเนาะไก่ย่างไก่ย่างเป็นตัวเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะเอ้าเมืองที่หลับพี่น้องค่ะไก่จ้า <laughs> เดี๋ยวสิมาสีไก่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเนาะเอ้า อ่ะเบาๆหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องจ๋ามาลงมือแสบๆน้ำกันเลยจ้าพี่น้องนะจ๊ะเนาะเอ้าเฮ้ยน้ำลายไหลค่ะพี่น้อง ฉีกไก่ก่อนละกันนะจ๊ะ อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยพี่น้อง
ไก่ย่างแซ่บๆนะจ๊ะ มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บน้ำกะ พอนั่งข้างนอกแน่เนาะจ๊ะเนาะก็จะมีแขกไม่ได้รับเชิญ <laughs> น้องฝ่ายแมลงวันนั่นเอง <laughs> แขกไม่ได้รับเชิญของเรานะจ๊ะ ไก่ย่าง หมักพอดีพอดีจ้ะพี่น้อง ครับ ยั่วเยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินมะเขือม่วงน้ำจับพี่น้อง กรอบ รสมาก กินกับผักสดๆค่ะพี่น้อง มาเด้อจับพี่น้องมากินน้ำกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องปองป่านะจ๊ะเนาะ Hi everybody <laughs> Come to enjoy with my food นะจ๊ะ แซ่บ yummy ไก่ตัวโตมาก ผักสลัด ผักสลัด หั่นฝอยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เวลากิน คุยกินคำใหญ่ๆ ต้องเลือก แซ่บคักเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้มานั่งกินอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ออกมารับลมอากาศข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ สองคลิปที่แล้วนะจ๊ะเนาะ ตำลาวกับตำไทยนั่งกินในบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มันแนบบ่เห็น <laughs> มันมั่วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า หลอดไฟในบ้านมันเป็นสีส้ม และทีนี้มันมองไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นั่งก็เลยแสนแหลน หอบเอามากินข้างนอกบ้านเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะมี แขกไม่รับเชิญนะคะ อย่างเช่นน้องฟายแมลงวัน <laughs> ก็จะมาบินบ้างเนาะค่ะเนาะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะปลาแดกตวงปลาแดกแสบนะจ๊ะเนาะ ต้องมีเพื่อนๆมารุมตอม มะเขือเทศค่ะ ผักเป็นสวน แตง กัดแตงสดลงไปด้วย น้ำปลาแดกนัวนัว แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง เสียงข้างบ้าน สงสัยก่อสร้าง มาค่ะพี่น้อง แซ่บนำกัน อิ่มละจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เอาเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง เป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะเนาะจ้ะเนาะ แล้วคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ